ดี
อะไรดีเหรอคะ
พ่อเอา พิซซ่าหน่อยครับพิซซ่ากับไก่ทอดมีไหมครับ
ไม่ครับ จากไก่ทอดเหรอ
ใช่
ใช่
พ่อขอดูร้านอาหารหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ว้าว โอ้โหมีหลบหน่อยมีเครื่องครัวด้วยเหรอเดี๋ยวให้นี่หน่อย ว้าวมีผักด้วยเหรอ มีไก่ด้วยเหรอครับขายจานเท่าไหร่ครับเนี่ย
ทอด
ฮะ ขาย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 จานเท่าไหร่ครับ พี่ก้า เปิดประตูได้ไหมเนี่ย
อ้ามได้ครับ
เปิดได้ครับโอ้โหเอาปิดก่อนปิดก่อน โอ้โห
นี่ค่ะ
อ๋อโอเคเอ้ยวางไว้ตรงนั้นสิวางไว้บนนี้จะได้จะได้กินได้ มีอะไรบ้างครับอาจจะจ่ายตังค์ก่อนกี่บาทครับ
สี่บาท
เอาไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ๋อพี่ก้าทำอะไรให้พ่อกินครับเนี่ย ไหนบอกสิบอกนี้นี่คือ
เก็บตังค์
อะไรเนี่ยพี่ก้าพี่ก้าลูกพี่ก้า ต้นกล้า อันนี้อะไรครับเนี่ย
อื
ไก่อะไรครับ
ม ไก่ทอดเขากับกับ้
โอ
กับกับกับพิซซ่าครับ
ไก่ทอดกับพิซซ่าโอ้
เอา เอา เอาไปเลย
เอาไปเลยเหรอครับพ่อกินก่อนแงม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  มีสตรอเบอรี่ด้วยแงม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 